กุ๊กไก่บอกว่าน้อง3ขวบ4เดือนพูดได้สื่อสารบอกความต้องการได้ แต่น้องยังพูดตามเราค่ะยังเล่าเรื่องราวไม่ค่อยได้ เวลาพูดตามน่ะเพราะว่า หนึ่งพูดตามคือสมองไม่เข้าใจคำถามเด็กยังไม่เข้าใจคำถาม2พูดตามคือ กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแม่ถามว่าแบบเนี้ยเราจะตอบว่ายังไงดีนะคะ เราจะต้อง ให้ลูกเข้าใจคำถามได้ชัดมากขึ้น ลูก กินข้าวอีกไหมนะคะ ถ้าเขาถามว่ากินข้าวอีกไหมเราก็บอกว่าหนูจะกินไก่หรือหนูจะกินไข่อีกไหมเอาอะไรดีไก่หรือไข่นะคะ คือ1มีคำตอบให้เลือกนะคะเพื่อที่น้องจะคิดมีประมวลผลการโต้ตอบได้ดีขึ้น2เห็นชัดขึ้นอันนี้หรืออันนี้นะคะเนาะเขาก็จะได้อ๋อรู้ว่าเขาจะต้องตอบอะไรนะคะ เวลาที่มีการพูดซ้ำทวนคำเราจะต้องฝึกสม่ำเสมอคือการคำถามของเราจะต้องชัดเจนนะคะชัดเจนเรื่องการมองเห็นชัดเจนเรื่องของกลิ่นชัดเจนเรื่องของสัมผัสชัดเจนเรื่องว่าฉันรู้จักเนี่ยที่แม่ถามเนี่ยว่ามันคืออะไรนะคะ โอเค ยังเล่าเรื่องไม่ค่อยได้การเล่าเรื่องเนี่ย เราจะต้องเชื่อมเรื่องราวต่างๆให้น้องก่อนนะคะเช่นไปโรงเรียนมาวันนี้ไปโรงเรียนมาวันนี้ทำอะไรบ้างโอ้ยคิดไม่ออกเลยเหตุการณ์เยอะมากในหัวนะคะปึ๊บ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 ภาพขึ้นในหัวเยอะมากไม่รู้จะตอบว่าอะไรไม่ตอบดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะหาคำศัพท์อะไรมานะคะเพราะฉะนั้นคำถามเราก็จะต้องย่อลงฟึบสโคปลงฟึบนะคะวันนี้เล่นสไลเดอร์กับใคร น้อง A หรือน้อง B นะคะ โฟกัสไปตรงจุดนั้นๆเลย วันนี้กินข้าวเที่ยงกับอะไร นะคะถ้าเรารู้แล้วแหละคุณครูถ่ายรูปมาว่าวันนี้มีไก่ทอดกับ ซุปแกงจืดนะคะ เราก็อาจจะถามว่าวันนี้ลูกกินข้าวเที่ยงกับไก่ทอดหรือแกงจืด แบบนั้นนะคะคือให้เด็กเห็นภาพชัดเข้าใจคำถามเจาะประเด็นลงไปนะคะทำแบบนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถามต่อถามต่อถามต่อนะคะ แล้วก็ถามถึงความรู้สึกอย่าลืมถามถึงความรู้สึกลูกก่อนนะเวลาที่เราจะอยากคุยกับใครสักคนเนี่ยคือ เราจะต้องรู้ได้ว่า เขาสนใจเรื่องอะไร อยากโต้ตอบกับเราเรื่องนี้ไหมนะคะ ถ้าถามจี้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 เพื่อเอาคำตอบเยอะๆ จะรู้สึกไม่สนุก แต่ถามแล้วรู้สึกน้องอยากพูดถามแล้วลูกสนุก ลูกอยากตอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามได้เรื่อยๆ เขาก็จะอยากคุยกับเราเนาะ เราก็ไม่อยากคุยกับคนบางคนที่แบบ ชอบถามถามอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากคุยกับคนที่ถามแล้วเรารู้สึกดีอ่ะเขาสนใจเราอ่ะเขาใส่ใจกับความรู้สึกเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสังเกตตัวเองเนาะ